มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพชรจ้าเล่านาทีแฟนเก่าประจันหน้าอดีตภรรยานิวเคลียร์ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่จบชีวิตคู่ไปพักใหญ่แล้วนะคะสำหรับดีเจเพชรจ้า วิเชียร กุศลมโนมัย กับอดีตภรรยานิวเคลียร์หรรษา แม้ว่าจะตัดสินใจเปลี่ยนสถานะความสัมพันธ์แต่ว่าทั้งคู่ก็ยังทำหน้าที่พ่อและแม่ ดูแลน้องไทก้าลูกชายสุดที่รักเป็นอย่างดีค่ะ ล่าสุดในรายการแฉ ดีเจเพชรจ้าเปิดใจเล่าว่าตอนนี้โสดไม่คิดว่าจะมีแฟนได้แล้ว ตอนนี้ยังอยู่ด้วยกันกับนิวเคลียร์ เขายังสร้างบ้านไม่เสร็จ แต่ไม่ได้อยู่ในฐานะของผัวเมีย เป็นพ่อเป็นแม่ของน้องไทก้า ความสัมพันธ์ดีกว่าแต่ก่อนเยอะ อยู่บ้านเดียวกันห้องเดียวกัน แต่ผมไม่ได้นอนห้องเดียวกันนะ เวลาคิวผมนอนกับไทก้าก็ไปนอนห้องนั้น เป็นห้องกลางนอนกับลูกก็ดีนะ ไม่เหงาดี เราผ่านช่วงวิบากกรรมมาแล้ว ตอนนี้เราเหมือนเป็นเพื่อนกัน ส่วนถ้าเขาจะมีแฟนก็มีได้เลยสบายเลย ผมเคยลองมีแฟนมาแล้ว2คนแต่ไม่รอด เราไม่มีเวลาให้เขาเลี้ยงลูกทำงาน สิ่งเดียวที่จะทำให้รอดก็คือฝ่ายหญิงต้องเข้ามาหาผมเยอะๆ ก็จะเอาเปรียบเขาอีก ก็เลยพามาเจอนิวเคลียร์ นางก็เข้าไปนั่งเล่นกับลูกของเราด้วยนะ ใจเราก็ทำไมไม่ไปนั่งที่อื่นวะ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้ากันได้หรือเปล่า ก็พามาบ้านบอกไทก้าเป็นเพื่อน เราจัดปาร์ตี้บ่อย เขาไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใคร รู้ว่าเป็นเพื่อนป๊าหมดแหละ นิวเคลียร์จะมีแฟนใหม่ก็สบาย ทำใจมานานแล้ว เขาก็เคยปรึกษาว่าจะมีดีไหม สภาพก็คือเป็นพี่น้องกัน มันแฮปปี้มากเลยนะ ไร้แรงกดดัน ความรู้สึกอยากจะกลับไปก็ไม่มีนะ เหมือนโมเมนต์นี้มันดีที่สุด เวลาเป็นสามีภรรยาจะมีความตึง แต่ว่าอันนี้ไม่ตึง อยู่ด้วยกันได้ทั้งวัน เคยอยู่ในบ้าน2ปีไม่มองหน้ากัน อยู่บ้านเดียวกันเป็นเหมือนลมธาตุอากาศ ไม่มีการคุยกัน จนวันหนึ่งความโกรธมันก็หายไปเลยนะ มันเกิดอารมณ์ว่า เราเองอยากจะสั่งข้าวก็ตะโกนไปถามเขาว่าจะสั่งก๋วยเตี๋ยวเอาอะไรไหม เส้นอะไร จากไม่เคยถามกันมาก่อนเลยนะ เขาบอกว่าเส้นเล็ก ก็นั่งกินแต่ว่าแยกกันกินสักพักเขาไปซื้อกาแฟก็มีกาแฟมาฝาก ก็พัฒนาความสัมพันธ์ จากไม่มองหน้ากันเป็นธาตุอากาศก็เริ่มคุยกันมากขึ้น เพชรจ้าเล่านาทีแฟนเก่าประจันหน้ากับอดีตภรรยานิวเคลียร์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ